เฮ้ยปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน เอ้าลืมปลดเซฟ ไปได้ปะ โดนพี่น้องโดนโดน โดนแล้วครับปลาตัว เรียบร้อยวะโดน ก็สวัสดีครับผมพี่น้องครับพบพ้อกันอีกแล้วเนาะกับบ่าวอีสานสายล่าคือเก่าครับมื้อนี้ กับการยิงปลาคือเก่าครับ ว่าอาทิตย์นี้บ่มีงานเนาะพี่น้อง ก็เลย มีเวลาหลายเลยครับบาด ได้เวลาออกล่าเลยซ้อม ฝีมือเนาะพี่น้องเนาะ ทดสอบครับ หาประสบการณ์ให้เจ้าของ ว่า สิเก่งไปหนาเลยสิจังใดนะครับเนาะ นี่ครับไม้นี่แหละคือเก่าไม้ที่ได้ปลานิลเนาะ คลิปก่อนนี่ก็ได้ไปกับอ้ายเพิ่นนะครับ ผู้ละตัว นั่งฟังพุ่นนะตอนนั้น เดี๋ยวมื้อนี้ ช่วงเช้านี่สิ นั่งเบิ่งฟังนี่เบิ่งครับเดี๋ยวมี เฮ้ยปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน เอ้าลืมปลดเซฟ ไปได้ปะ โดนพี่น้องโดนโดน โดนแล้วครับปลาตัว ยางลงมาก็โดนเลย จะเจอเลยนะ โอ้ย พี่น้อง อยู่เหรอ โอ้ย ยางลงมากับหมานเลยว่ะพี่น้องมันออกจากฟังไป โอ้ยสิได้นั่งบ่ละต้นนี่ สิบ่ได้ลงเอาปลาก่อนดิ <laughs> โอ้แม่นแล้วครับ มือนี่ นี่มองนี้มีเป็นตามีปลาแลนผ่านดีครับเนี่ยปลานิลนะ ใช่ล่ะ ตกใส่ล่ะ โอ้ยหลุมบ่นี่หลุมปลานิลบ่นี่พี่น้อง ขาวๆนี่ เดี๋ยว อยู่พุ่นอยู่พุ่น อยู่พุ่น เดี๋ยวพี่น้อง น้ำสีขุ่นก่อน โอ้ขุ่นอยู่ดอก งานนี่ ใส่สวยตัวละ ว่ามันน้อยๆ โอ้ เห็นตะแลนออกไปจากอุ้มพอดีพี่น้อง ลูกดอกปักอยู่พี่ตัวนี้ <laughs> แค่เปิดคลิปกับมันแล้วครับพี่น้องมือนี้ ใส่งามครับ เอา แก้วกันตัว แบบนี้ เอาจังไดบ่าวอีสานก็สิขึ้นเบิ่งอยู่ดอกพี่น้องมันเป็นตัวมีครับ ติดตามเบิ่งเดี๋ยวเก็บก่อนเนาะแต้มแรกครับมาแล้วครับ ถือใส่ปะ โอ้ เขาแก้มเลย หัวพาน เห็นแต่หัวครับ นี่เนาะ ใส่ก็ 3-4 ขีดได้ครับ ป่นก็ได้ต้มก็ได้รุ่น แก้ว เก็บ เอาพี่น้องครับมาติดตามเบิ้งนะครับนะ นั่งเบิ้งครับ จักหม่องแล้วโดนๆไปเลยครับ มื้อนี้ก็สิ ยิงแต่อยู่ไม้นี่แหละที่ไม้อื่นมันบ่มีแล้วครับ เขาเจ้า หว่านแหลงด่างกันเบิดแล้ว ไม้อื่นนะ เหลือแต่นี่นะครับ เซียนแหเพิ่นเฮ็ดหยังบ่ได้ มีแต่ไม้นี่ครับหกแหน่จักหน่อยครับ อาศัยความหมานเอา นั่งเบิ่งจักหม่องแล้วโดนๆเพื่อมีปลานิลครับเนาะมันหล่องมากครับผม อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับคันมื้อสิหมานนะครับเนาะ ติดตามไปนำกันครับผม พี่น้องปลาช่อนใหญ่ปลาช่อนใหญ่โอ้ยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าบักละ โอ้ย ปาดพี่น้องเอ้ย กิบซาซาเลยวะ เป็นโลเด้นี่ ทรงอยากเงียบว่ะพี่น้องเฮา ย้ายไม้บ่วะพี่น้อง นั่งมาชั่วโมงหนึ่งแล้วเนาะ ไม้นี่ มิดมิดมิด เมื่อกี้เห็นวานปลานิ่นเลย แต่บ่ได้ยิงมันเนาะ เห็นแต่หางมันเข้าไป เลี้ยวมา เอาติดตามไม้ต่อไปพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอีสานนั่งเบิ่งจะเข้า ย่านแบนเบิดก็ มันมิดไหม มานั่งต้นเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ต้นที่เคยได้ปลานิ่นนะครับ กับอ้ายเพิ่นมื้อนั้น ได้อยู่นี่ครับตัวหนึ่ง อ้ายเพิ่นได้อยู่ต้นขวามือนี่ครับ บ่รู้ว่ามันสิมีอีกบ่ ไม้ก็มีแค่นี้นะครับผม จักสิไปไสดอก เบิดหม่องแล้วครับ นั่งสามไม้สี่ไม้นะครับ เห็นปลาแต่ไม้แรกครับผม ไม้ต่อมาต่อมานี่เงียบกิ๊บ ไปเอามีดมาตัดงานี่ออกก็บ่ได้เอามาเที่ยครับ เฮ้ยพี่น้องปลาช่อนตัวนี้ ปลาช่อนปลาช่อน ปลาช่อนปลาช่อน เรียบร้อยวะโดน เรียบร้อยวะ โดน เอาโดนพี่น้องมันบ่โดน โอ้ตัวสำคัญนั่นแหละกับตัวแรกครับ <laughs> เรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห ถือกำหมดเลย เอาไว้นี่ก่อน ไว้นี่ก่อนไว้นี่ก่อน รอ จังลงไปเอาเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ปลาช่อนปลาช่อนพี่น้องปลาช่อน ปลาช่อนครับ อุ้ยบ่ถือ มันอยู่ใต้วะพี่น้อง กำลังสิเข้าไปกำลังสิเข้าไป ใหญ่เติบ อ๋อพี่น้องมาเบิ่งตัวนี้ อยู่บ่ล่ะ คือมิด โอ้ยมันไปแล้ววะ อยู่ ว่าหันกับตัวซ้ำนี่อ่ะพี่น้อง แต่สิอ้วนกว่านี้อยู่ตัวว่าหัน ยิ่งบ่ถึก มันอยู่ในน้ำเลิกเติบ แต่ตัวนี้มันจิบ เสียเปียกซ้ำ นี่ครับ มื้อนี้บ่ได้ตัวใหญ่หรอก คือจังใด โอ้ย เอา ถือว่าหมานอยู่ครับ นี่นะ พอได้ปน สองตัวก็จะได้ต้มหนึ่งพอดี ไป เราไปนั่งเบิ่งอีกจักต้นครับพี่น้อง แบตกระเบิด มันสิพอวะ ติดตามครับ เอาพี่น้องครับ เขาหอดบานแล้วนะได้แค่2แต้มเลยครับนี่ รุ่นก็ประมาณจาก 3-4 ขีดนี่แหละนะครับ เทียบแขนนะ ประมาณนี้นะครับนี่ มันครึ้มนะครับนะอากาศมันคือยังฝนสิตกนะครับก็เลยมาเขามาเลยครับ เทิงแบตก็เบิดนะครับผมได้มาสรุปอยู่เฮียนครับ เอาจังใดก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจครับให้บ่าวอีสานนำไปด้วยครับผม สุดท้ายนี่ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับที่เขามารับชมนะครับจนว่าจบคลิปนี้ครับขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมร่ำรวยเงินทองครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ